ดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็พบกับเกม Sakura School Simulator กันอีกเช่นเคยนะคะ เย่เย่เย่วันนี้เราจะทำเกี่ยวกับเมื่อฉันย้ายบ้าน จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมได้เลยค่ะ เอาคุณพ่อวันนี้เราจะไปไหนคะ วันนี้เราจะย้ายบ้านเองจ้ะลูกอ๋อค่ะ ไปเตรียมกระเป๋ามาจ้ะ ค่ะ เอากระเป๋าโรงเรียนก่อนดีกว่า มาเดินมาโอเคได้แล้ว คุณพ่อค่ะหนูมาแล้วค่ะ จะลูกไปขึ้นรถกัน คุณแม่ว่าเดี๋ยวคุณแม่เตรียมของก่อน เตรียมชุดเสร็จเรียบร้อยกันหมดแล้วใช่ไหมไป ยกเป็นแผงเลย ไปเด็กๆ นี่ค่ะว่าวันนี้พิงซื้อรถคันใหม่แล้ว ขึ้นรถกัน มาลูกจ๋านี่ไงรถที่พิงซื้อ อืม มาอยู่ไหนนะ เดี๋ยวก่อน บ้านเขาบอกว่าเออ บ้านหลังนี้นะ แถวๆ นั่นหรือเปล่านะ ถึงสักที จอดกันเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปทุกคนมา เดี๋ยวพ่อไปเก็บกระเป๋าก่อน ให้แม่ไปเก็บกระเป๋ากันจ้ะลูก ไป อุ้มแมวมาด้วยเลยเหรอจ๊ะ แม่เก็บกระเป๋ากันจ้ะเอาแมวไว้ข้างบนนะ โหบ้านสวยมากเลยค่ะหนูขอไปเล่นสระว่ายน้ำก่อนนะคะจ้าลูกเดี๋ยวเอาแมวไปไว้ก่อน เก็บกระเป๋าจ้า หนูด้วยค่ะหนูจะเก็บกระเป๋า ตรงนี้ แล้วหนูเอาแมวไปอุ้มตรงไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ไง ที่นอนน้องแมวเยอะจังเลยนี่ อันนี้ที่นอนไว้ให้คนนอนเฝ้าน้องแมวมีสองที่นอนเลย น่ารักชะมัดเลยที่นอน อืมเอาเลยจ้าน้องแมว เมียว แมวแมว แมว อันเดี๋ยวแม่ไป นอนเล่นก่อนนะ หาท่าก่อนนะทุกคน อ้าว ลงมาทำไมนี่ นอนกับ อืมท่านอนละ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นนอนก่อน นอน นอนกันนะคะทุกคน ลูกอยู่ไหนล่ะนี่ เดี๋ยวเดินขึ้นไปเลยนะทุกคน แบบนี้ เดี๋ยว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 รู้ว่าเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อน อ่าก็คือเราจะไปว่ายน้ำนะคะเราจะต้องเปลี่ยนชุดก่อนใช่ปะเพราะตรงนั้นนะคะไม่มีที่เปิดชุดเลยนะคะ เอาสีไหนดีสีฟ้า สีเงินสีน้ำเงินเอาค่ะสีฟ้าค่ะตกลงแล้วก็บินไปที่บ้านนะคะเพราะว่าบ้านไม่มีเอ่อตู้เสื้อผ้าไม่ไม่มีที่ ที่ที่เอ่อเก็บชุดนะคะก็เลยไม่มีเนี่ยเราแบบว่ายน้ำเลยค่ะ อันอันนี้ก็คือเออ เดี๋ยวเอาลูกบอลมาก่อนเพื่อความสนุกนะคะ แต่เดี๋ยวไม่ใช่ เอาเป็ดเป็ดเป็ด เอาเป็ดด้วยนะคะทุกคนเอามาประมาณเยอะๆเลยโอ้โหเอาชักโครกมาให้คนเยี่ยวได้ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวลบเอาก่อนลบลบลบ เดี๋ยวเราตรงไหนล่ะ โอ้โหเอามาให้ใครเยี่ยวคะเนี่ย เออ แล้วทุกคนก็จะเป็นแบบ เอาเป็ดมาเลยค่ะทุกคนเอาว้ามาเลย เจ้าเป็ดตัวน้อยทุกตัว แล้วก็คือว่ายน้ำเล่นอยู่นะทุกคนอันนี้ก็คือไปเปลี่ยนชุดต่อนะคะเพราะตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะแช่น้ำแล้วอันนี้ก็คือขอเปลี่ยนสีด้วยดีกว่า โอ้โห โอเค มาแล้วค่ะคนนี้อันนี้นะคะก็จะไปเออบ้านตัวเองนะคะทุกคนอันนี้ไปบ้านตัวเองอยู่โอ้โหเป็นนานมากบ๊ายบายนะทุกคนคลิปนี้ไปก่อนนะ